อยู่
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเล่นเกม Stickman กันนะครับ ผม
ซึ่งตำแหน่งนี้จะได้ทรงสิทธิ์ของสเปนให้กับเจ้าหญิงเลโอนอร์
มามามาฮึบ
พระองค์จึงเป็นพระ
อืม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 
อายุน้อยที่สุด และมีผู้หญิงเพียงสี่คนเท่านั้นที่ได้รับเครื่องราชมงกุฎ
เอ๊ะ หนึ่งสองสาม
สามพระองค์ประกอบไปด้วยควีนอลิซาเบธที่สองแห่งอังกฤษ
เออ
ควีนมาร์กาเรตที่สองแห่งที่สำคัญ
เนี่ยยกเมื่อกี้กลัวสินะ
หลังจากถูกแต่งตั้งเป็นรัชทายาท เจ้าหญิงเลโอนอร์ก็ยิ่งขยับเข้าใกล้ตำแหน่งราชินีมากยิ่งขึ้น
เชื่อ
แม้จะยังไม่บรรลุนิติภาวะ ทว่าพระองค์ก็สามารถขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ต่อหน้าผู้คนนับหมื่นได้อย่างสง่างาม
สาม
ด้วยอากัปกิริยาของเจ้าหญิงเลโอนอร์ ไม่ว่าจะสวม
อืม
ล้วนเต็มไปด้วยราชินีหรือว่าที่ราชินี
อืม
แม้กระทั่งในพิธีที่มีผู้ร่วมงานจำนวนมาก พระองค์ก็สามารถคุมทุกอย่างได้อย่างอยู่หมัด
Tres. España se constituye en un Estado
หนูเกือบเต็ม
de derecho, que propugna como valores y deberes su soberanía política la libertad, la justicia, la igualdad y el pluralismo político. La soberanía nacional reside en el pueblo español, del que emanan los poderes del Estado. Tres. La forma política del Estado español es la monarquía parlamentaria.
ในการประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เสนอชื่อผู้รับรางวัลมูลนิธิพรินเซสชิโรนากษัตริย์แห่งสเปน
โอ้โห โดนกระดูกหักเลย
และนำพระราชินีและพระราชธิดาทั้งสองพระองค์เข้านั่งประจำที่เคารพลง
ไม่กดผิดกดผิด
ในวันดังกล่าว เจ้าหญิงเลโอนอร์ได้ไปนั่งเรือคู่แรก
อืมอืมอืมกดผิดกดผิดกดผิดนี่
แต่พระบิดายังแนะนำพระองค์
ปิ้ว
ฐานะประธานสโมสรและให้เจ้าหญิงขึ้นกล่าวสุนทรพจน์เป็นครั้งแรก
ปิ้ว
ซึ่งปรากฏว่าทำให้ครอบครัวผิดหวัง
อ้าว
เจ้าหญิงเลโอนอร์กล่าวสุนทรพจน์ภาษาคาตาลันอย่างคล่องแคล่ว
สับ
สื่อของสเปนรายงานว่า พระองค์ศึกษาภาษาคาตาลันได้อย่างชำนาญ โดยที่ไม่
อุดโอ สโลโมชั่น
อย่างได้รับรางวัล
อ้าว
ได้ผู้คนนี้ชื่นชม
โดนตูด
กำลังใจ
อ๋อ ตู้ สาม
Help! Help!
Lords Mobile. Play now.
กลับมาอีกด้านที่มืดมนของยุคนั่นเพราะทุกวินาทีในแต่ละวันพระองค์ต้องเตรียมพร้อมสู่การเป็นราชินีอยู่ตลอดเวลา ขณะที่คนอื่นทำได้เพียงแค่ แปดสิบ คะแนน
เย้ยกดพี่
และต้องทำให้ได้ทุกอย่างด้วย
เม็ดใหญ่อือหืออย่างล่วงมาทับอีก
แค่ไหน
อืมไม่อะไร ลองซื้อคนไปก่อนดีกว่า วิ
ไม่ได้เป็นสิ่ง
เออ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  เอาลืมปิด
ที่พระองค์ได้หลากหลายนั้นเป็นสิ่งที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งทำแล้ว และความผิดพลาดเหล่านั้นล้วนมาจากพระมารดาของพระองค์
ปิ้ว
สมเด็จพระราชินี
เออเออ โอ้โห ไปก่อนเลยเอ้าเอาใหม่เอาใหม่
ของประเทศ
อี
จากสามัญชนแต่สถานะ
ปิ้ว โอ้ สะโพกหัก เอะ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 พึบพึบ โชคดีไปแล้ว คลิปนี้ชื่อว่าครบ คลิปโชคดี อาจารย์ อืมพันหนึ่งเรียวหรอ อืมเต็ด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  อันนี้อะไร เพลย์ อืมอ๋อด่านใหม่ด่านใหม่ก็เล่นเอ้ยใหม่ใหม่ อู้ด่านใหม่ เออไม่เอาไม่เอาไม่เอานี่นี่นี่ อืมอืม อืม โอ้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  เชี่ย อืมนี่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 มันล่วงอ่ะแล้วสะโพกก็หักด้วย อืม เอินเอินเอินอ่ะ
มาแล้วจ้าเอาใจคอ Free Fire ซะหน่อยอยากจะได้ชุดใหม่แต่ไม่มีเพชรไม่ต้องเติมให้เสียเวลาเพราะเรามีแอปพลิเคชันสุดเจ๋งอย่าง iClean ที่แจกสูงสุดถึง สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ยี่สิบ เพชร สิบเก้าถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้เท่านั้นเพียงแค่เข้าไปดาวน์โหลดแอป iClean ทำภารกิจเก็บบัตรให้ครบทั้ง หก ใบ ก็เตรียมตัวรอรับไปเลย สองพันสี่ร้อยยี่สิบ เพชร หรือว่าเกมฟรีจาก Minecraft รวมไปถึงคูปองจาก iClean อีกด้วย ของเขาดีจริงแบบนี้ไม่ต้องคิดเยอะครับ โหลดได้เลย
และสมได้เป็นราชินีทว่าชีวิตของพระองค์กลับไม่ง่ายสบายสบาย ไม่เพียงมีเวลาว่างหลังเลิกเรียนได้ทำงานอดิเรกที่ทรงโปรด
อืม
แต่ยังสามารถแหลมมีดได้อีกด้วย
อืม อย่าล่วงอย่าล่วงอย่าอย่าอย่าโอ้โห
เจ้าหญิงเลโอ
โอ้โห
ปฏิกิริยาที่สง่างามและมีรอยยิ้มอยู่เสมอ ทว่าเจ้าหญิงโซเฟียกลับสามารถ
นี่ของที่มันแบบอืม
ขึ้นไปนั่งบนบ่าของพระบิดาและเล่นนู่นเล่นนี่
ตอนนี้แหละเนาะ เอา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 กระดูกสะโพก
เติบโตขึ้นมาด้วยความ
เอาล้ออีก
ย่อมต้อง
แล้วมันล้อส่วนไปด้วยนะ
สมัยนั้นพระองค์ก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้ต่อสู้เลยสักครั้ง
อืมอืมอืม อืม
เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม พันหนึ่งอันนี้ไปก่อนแล้วกันไปเต็ดเดี๋ยว
ไม่สามารถพักของเขาได้เลยสำหรับ
ยังจะล่วงอีกอีหยัง
การทำอะไรก็ตาม หากไม่เริ่มลงมือ
อืม
สมบูรณ์แบบเลย
เดือสะโพกตู
แม่เจ้าหญิง
อืม
ได้เข้าร่วมพิธีพร้อมกับครอบครัว พระองค์ยืนตัวตรงบนระเบียง
อืม
พร้อมด้วยรอยยิ้มนางต่อเนื่องหลายชั่วโมง
ปิ้ว ตืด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 
ทันใดนั้นพระองค์ก็รู้สึกเหนื่อย
โอ้โห
จึงอาสา
โอ้โห เอา
ออกไปนั่งพักที่
อืม
ครู่หนึ่ง แต่ไม่นานหลังจากนั้นก็ถูกพระมารดาพบเข้า
อืมอืมอืม
เจ้าหญิงเลโอนอร์
เออเออเอียเด็ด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 
รักษาท่าทีของว่าที่ราชินีทำให้เจ้าหญิงเลโอนอร์ไม่เคยไม่เคย
คือไม่กลับพ่อเลย
การเรียนแม้กระทั่งในโรงเรียนเองก็ต้องประสบพบเจอกับความกดดัน
อืม นี่นี่กระโดดเลยยืบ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 
พระอนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง พระ
ถูกไทยหัว
ยกเลิก การใช้ เรียนทำให้ประตูเมืองในความฝันของเราเพื่อเธอเพียงคนเดียวด้วย เมื่อเป็นเช่นนั้นราชินีจึงสั่งให้การสาปของ
อืม
กล้ามเนื้อของพวกเขาปรากฏ
เฮ้ย
ค่ะ และช่วยปลูกฝังความเข้มแข็ง
นี่คือคลิปแห่งโชคดีนะครับ
เป็นแบบให้เพื่อนๆผู้ปกครองของนักเรียนคนอื่นๆและครูต่างเรียกถามเจ้าหญิงว่าฝ่าบาท
ไม่เอาครับผมจะเก็บเงินไปก่อน
และพวกเขาจะยอมเชื่อฟังได้อย่างไร
อืม
ปากแต่พอ
มันล่วงอย่างดี
เจ้าหญิงเลโอนอร์สักเท่าไหร่ทำให้พระองค์ไม่มีเพื่อนสนิท
เหี้ย
คนเดียว วัยเด็กของเจ้าหญิงเลโอนอร์จึงเต็มไปด้วยความรันทด เพราะไม่เพียงไม่มีมิตรภาพที่จริงใจ
อืม
แม้แต่ความรักที่เต้นอยู่กลางก็ถูกราชสำนักควบคุม
อื ม เด้ เออ
มาเป็น
เออ
พระองค์
มีโดนกล่อง
นิยายของนักเรียนชายร่วมโรงเรียนออกมา ซึ่งสำหรับครอบครัวชาวตะวันตกแล้ว
อื ม
นี่เป็นเหตุการณ์อันโศกเศร้า
โอ้ยเกือบแดงพอเฮ้อ
ที่พระองค์ทรงเอาของพระองค์ที่แต่ละคน
เออ เอออยากจะไปอีก
ล้วนถูกจับตามองและนักเรียนชายผู้นั้นจะมีฐานะร่ำรวย
อื ม กด กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับไปครับ